ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วในช่องกากเคลื่อนทีวีนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Elite Strike เช่นเคยนะครับส่วนคลิปนี้ผมก็จะมาสอน อ่าของลงอ่าในโหมดมัมมี่นะครับโดยใช้ เอ็ม หนึ่ง สามสี่ เป็นหลักนะครับผมอ่าแล้วก็อ่าพวกของต่างๆด้วยนะครับผมอ่า โอเคนะครับผม โอเคขั้นตอนแรกนะครับผมให้ท่านอันท่านผู้ชมต้องมีอ่าเจ้าอ่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ นะครับเป็นต้นนะครับซึ่งผมจะบอกแค่ เอ็ม หนึ่งสามสี่ ส่วนไอ้พวกปืนกล อ่า หนักต่างๆนะครับผมอ่าแบบนี้ครับ ผมจะไม่สอนนะครับก็เพราะอันนี้มันเป็นแบบอาวุธที่ดีมากนะครับผม ที่เขาฮิตกันนะครับผมควรควรซื้อไว้นะครับถ้าท่านผู้ชมต้องการมีนะครับผมอ่า โอเคนะครับผม อ่าส่วนอ่าเจ้าอ่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ นะครับมันมีข้อดียังไงก็คือข้อดีของมันของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือ อ่า damage มันสามสิบนะครับแต่ในโหมดมัมมี่มันจะเพิ่มความแรงนะครับผมอ่าโอเคก็ คุ้มค่าครับผมถ้าท่านผู้ชมซื้อมานะครับหรือมีไว้ในครอบครองนะครับผม อ่า ส่วนนะครับไอ้เจ้าปืนนี้มันก็ยิงไวนะครับผมอ่าแล้วก็ ความแม่นยำนี่ค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็ยิงทะลุค่อนข้างสูงนะครับ ส่วน ควบคุมนี่ก็ ยากนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ความเร็วการไอเคลื่อนที่นะผมบอกเลยนะ ช้านะครับผมช้า ซึ่ง ปืนนี้เหมาะกับโหมดมัมมี่มากนะครับเพราะกระสุนมันเยอะมากนะครับ โอเคนะครับ และถ้าถ้าท่านผู้ชมซื้อไอเทมเพิ่มกระสุน จะดีมากนะครับผมโอเคนะครับผมอ่า ผมแนะนำเลยนะครับ อ่าให้ท่านผู้ชมซื้อมาเลยนะครับไอเทมอ่าเพิ่มกระสุนนะครับอ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเมื่อท่านผู้ชม อ่า เพิ่มความเชี่ยวชาญของอาวุธแล้วนะครับผมไอ้พวกนี้มันจะดีมากมันช่วยอ่า ในในโหมดมัมมี่ดีมากนะครับโอเคมันเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมสังเกตไหมครับเวลาท่านผู้ชมคลิกดูที่ปืนนะครับท่านผู้ชมดูตรงกลางหน้าจอด้านล่างสุดนะครับคลิกเข้าไปนี่ครับ มันก็คืออ่า ความเชี่ยวชาญของด้านอาวุธนะครับผมซึ่งผมขออนุญาตความพูดคำว่า ความเชี่ยวชาญของด้านอาวุธเป็น skill เพิ่มความสามารถอาวุธแล้วกันนะครับผม ซึ่งอ่ามันพูดง่ายกว่ากันนะครับผมโอเค ซึ่ง ความสามารถนี้ผมแนะนำให้เป็นสีแดงซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะอะไรนะครับผมโอเคมาดูกันแถวแรกนะครับช่องแรกนะครับ อ่าก็คือเน้นไปทางด้านความสามารถเจาะเกราะนะครับอันอันช่อง skill สีแดงนะครับผมก็คือเวลาเล่นด่านโหมดมัมมี่นะครับมันจะเจาะเกราะนะครับซึ่งเวลาเรายิงมัมมี่ที่มีเกราะนะครับผมอ่าโอเค แล้วก็ส่วนอ่าสีที่สองคือสีอ่าสีเหลืองสีทองนะครับเรียกสีเหลืองแล้วกันนะครับผมอ่า โอเคควบคุมการยืนนะครับอ่าอันนี้ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับผมอ่า แล้วก็ส่วนอ่า นี่นะครับผม อ่าความเร็วการสลับอ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมไม่แนะนำเลยนะครับก็เพราะเราใช้ปืนกลหนักนะครับ อ่าไอ้พวกอ่าความเร็วการสลับนี่ก็คือมันจะใช้สำหรับปืนจู้ครับยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยครับ อ่าไอ้พวกอ่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ นะครับผม ไม่เหมาะมากเลยครับเพราะมันยิงช้านะครับผมยิงช้าอ่าก็คือยิงแล้วเดินช้ายังไงครับผมไม่เหมาะเลยนะครับกดจะสลับแล้วเดินพอดีมัมมี่ตบตายก่อนพอดีครับไม่ได้ทำอะไรครับ โอเคนะครับส่วนแถวที่สองช่องที่สองนะครับผมอ่าก็คือผมจะใช้เป็นอ่า เพิ่มอ่า damage เจาะเกราะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้นี้โอเคครับดีครับผมอ่า แล้วก็ อ่าแถวที่สามนะครับผม อ่าผมจะใช้เป็นอ่า อะไรเนี่ย ความเร็วการ reload ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วความเร็วการ reload ก็คือนะครับ เวลาเรายิงกระสุนเหลือครึ่งแม็กแล้วเราก็ reload กระสุนให้เต็มแม็กมันจะ reload ไวนะครับผม แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ ความ reload ว่างเปล่านะครับผมซึ่งเจ้าความ reload ว่างเปล่านี่ก็คือ มันต้องยิงกระสุนจนหมดแม็กแล้วก็ reload เท่านั้นนะครับถึงจะไวนะครับอันนี้อันนี้ใช้สำหรับยิงกระสุนจนหมดแล้วก็ reload ไวนะครับผมก็คือต้องกระสุนว่างเปล่าเท่านั้นนะครับโอเคครับ อ่าให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับผมอ่าส่วนช่องช่องที่สี่นะครับแถวที่สี่นะครับผมอ่า ผมอ่า ผมจะเน้นไปที่อ่า ความแม่นยำนะครับทำไมผมถึง เน้นความแม่นยำนะครับก็ผมเน้นที่หัวเลยครับถ้ายิงหัวปั๊บแล้วกระสุนมันอ่าเกาะกลุ่มกันไปยิงที่หัวมันจะแม่นนะครับผมทำให้มัมมี่ตายไวนะครับ ท่านผู้ชมลองเอาปืนยิงหัวมัมมี่ดูครับขึ้นสีแดงเป็นแถบๆเยอะๆเลยนะครับนั่นแหละครับ damage เยอะเวลายิงหัว ส่วนทำให้ผมไม่ใช้เจาะเกราะนะครับก็เพราะอ่ามันบวกแค่หนึ่งนะครับผมสู้ผมใช้นี่ไม่ดีกว่าเยอะเลยครับเนี่ยความแม่นยำนะครับยิงหัวมีโอกาสหนึ่งกระสุนหนึ่งเม็ดตุนหัวมัมมี่ยังดีสักสักกว่าอีกนะครับผมอ่า ซึ่ง ท่านผู้ชมก็ดูขวามือนะครับช่อง status ปืนนะครับมันจะขึ้นบวกบวกต่างๆอยู่นะครับผมอ่าโอเคนะครับผม คุณต้องการเน้นออกไหมโอเคออกครับผมอ่าโอเคนะครับผม แล้วก็ส่วนอ่า อ่าอาวุธรองนะครับอาวุธรองยังไงนะครับผมอ่าอาวุธรองโอเคเอาเป็น อาวุธ อ่าพกแล้วกันนะครับผมอาวุธรองผมแนะนำนะครับผมอ่า ให้เป็น อาวุธ อ่าเริ่มต้นจะดีกว่านะครับสำหรับเอาไว้ยิงยิงถอยยิงถอยนะครับหาที่แอบก่อนใช้อ่าปืนกลหลักยิงนะครับผม ตอนนี้ครับบาเลต้านะครับบาเลต้าเก้าสิบอ่าทรูนะครับผมอ่านถูกไหมวะเนี่ย อ่าหรือไม่ท่านผู้ชมอยากเน้นยิงแรงๆครับผมเน้นเลยนะครับเป็นนี่ครับผม ปืนนี่ครับอ่าเนี่ยไอ้ปืนเนี่ย ยิงหัวมัมมี่แรงนะครับแรงมากเลยครับผม แต่ข้อเสียคือยิงช้านะครับ อ่าส่วนเก็บเสียงนี่ก็ อ่าก็ คล้ายๆกับปืนบาเลต้านะครับแต่มันจะยิงช้านิดหน่อยนะครับผมอ่าแต่เป้าไม่ค่อยนิ่งนะครับไอ้เป้าไอ้เป้าเป้ามันยิงยากหน่อยนะครับผม โอเคครับผมแต่มันนิ่งอยู่พูดผิดครับผม อ่าส่วนนะครับผม อ่าแล้วก็ส่วนอาวุธประชิดนะครับโอเคอาวุธประชิดผมแนะนำให้เป็นอ่า อะไรนะเป็นอ่า พั่วดีกว่านะครับเพราะพั่วนะครับ มันสามารถอ่า บั๊กได้นะครับบั๊กอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการบั๊กมีดนะครับฟันอ่าฟันสองทีออกสามครั้งอย่างนี้นะครับผมครั้งแรกฟันแรงครั้งที่สอง ฟันธรรมดาแต่ฟันสองครั้งรัวๆนะครับผมโอเค แล้วก็ พวกระเบิดนะครับพวกระเบิดผมแนะนำเลยนะครับ อย่าใช้เป็นระเบิดโยนนะครับผม ให้ใช้เป็นแฟลชจะดีกว่านะครับเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชม อ่าสมมุติเราอยู่เป็นกลุ่มนะครับผมอ่า เพราะถ้าเราอยู่เป็นกลุ่มอ่าแล้วเราเป็นมัมมี่ใช่ไหมหรือไอ หรือเราตอนจะเป็นมัมมี่ใช่ไหมครับอ่า ก็คือสมมุติเราหน้าแดงใช่ไหมครับจะเป็นบอสใช่ไหมแล้วเราอยู่ใกล้ๆเพื่อนแล้วเพื่อนมาระแวงให้เราโยนแฟลชใส่มันนะครับแล้วก็พอพอเราพอไอ้แฟลชหายปั๊บเราเป็นมัมมี่ใหญ่ใช่ไหมเราก็ตบมันฟรีนะครับผมอ่านี่คือข้อดีของมันนะครับผมอ่า แล้วก็ อ่าผมแล้วก็อ่า item นะครับ item item ทำยังไงนะครับผมผมแนะนำนะ item อ่าสำหรับด่านมัมมี่ นะครับอ่าที่เพิ่มกระสุนนะครับผมดีมากนะครับซึ่งผมแนะนำนะครับการกระสุนหาปืนหมดมัมมี่นะครับ อันนี้นะครับมันจะเพิ่มกระสุนสำรองนะครับผมดีมากเลยนะครับผมเพิ่มนะครับผมนี่นะครับ อ่ากล่องสีแดงนะครับผม อ่าโอเคแล้วก็อันที่สองนะครับก็คือ อันไหนเนาะ หาไม่เจอเนี่ย หารอสักครู่นะครับนี่ครับ อ่าการ์ดกระสุนอ่าปืนกลหนักนะครับเป็นอ่ากระสุนนี้จะเป็นรูปอ่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ นะครับสีเขียวๆขึ้นอยู่นะครับมันจะเพิ่มกระสุนสำรองอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าโอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับอ่าส่วนที่เป็นอ่า เอ็ม หนึ่ง สามสี่ นะครับผม อ่าก็คือของอ่า ของการสุ่มนะครับไอเนี้ย อ่าไหนนะ อ่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ Cyber นะครับผม ไอเนี้ยมันจะมีความสามารถพิเศษก็คือเพิ่มกระสุนเล็กน้อยนะครับผมอ่า น่าจะใช่นะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมแล้วก็ไอเทมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่เขาเขาเรียกว่าโกงมากเลยนะก็คือ เจ้าไอเทมนี้นะครับผมอ่า โอเคไอเทมไหนนะไอเทมนี่นะครับผมอ่า นี่นะครับผมเครื่องรางมัมมี่นะครับคือโกงมากนะครับ ถ้าท่านผู้ชมต้องมีให้ได้เลยนะครับผมก็คือ ในหมวดมัมมี่นะครับถ้าท่านผู้ชมเป็นอ่า อ่ามนุษย์ฝ่ายมนุษย์นะครับหรือฮีโร่นะครับอ่า มันจะเพิ่ม อ่าเกาะให้หนึ่งครั้งนะครับสมมติอ่าผมเป็นคนนะครับมัมมี่ตบหนึ่งครั้งใช่ไหมผมก็จะกลายเป็นมัมมี่นะครับ แต่ถ้าผมใช้อันนี้ปุ๊บ ต้องมัมมี่ตบสองครั้งนะครับครั้งแรกมันจะขึ้นเป็นรูปเกาะโอเคถูกใช้งานแล้วครั้งที่สองมัมมี่ตบเราก็จะกลายเป็นมัมมี่นะครับผมโอเค อันนี้ข้อดีข้อดีคือข้อดีเลยนะครับผมสมมุติถ้าใครไม่รู้ว่ามีไอเทมนี้ก็คือเวลา สมมุติเราเป็นมัมมี่นะครับเราไปตบเขาหนึ่งครั้งใช่ไหมหนึ่งครั้งใช่ไหมเขาเราก็นึกว่าเขาเป็นมัมมี่แล้วใช่ไหมเราก็เดินหนีไปแต่เขายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะเราเขามีไอเทมนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าถ้าอ่าถ้าเป็นมัมมี่นะครับ อ่าโอเคถ้าสมมุติเราเป็นมัมมี่นะครับแล้วเรามีไอเทมนี้ใช่ไหมครับ อ่ามันก็จะเพิ่ม เอช พี ให้มัมมี่นะครับ หนึ่งพัน เอช พี นะครับผมซึ่งดีมากนะครับผมโอเค ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม